ก็ขอต้อนรับสู่เวทีสื่อรุ่นใหม่ดวงตาใหม่นะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในโครงการผู้นำแห่งอนาคตนะครับ เราเชื่อว่าการ ที่จะทำให้สังคมมันมีความเข้มแข็งนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องอาศัยภาวะที่เรียกว่าเป็นภาวะการนำร่วม นะครับ ทุกๆคน มีภาวะผู้นำอยู่ในตัวของเราเอง แล้วเราคิดว่ามิติที่มันมีความสำคัญมากอันหนึ่งก็คือการทำงานสื่อสารต่อสังคมต่อสาธารณะออกไปนะครับ แต่ว่า เราเองก็ เข้าใจดีว่าโจทย์ของการทำงานสื่อสารนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ มันเป็นเรื่องที่มันมีความสลับซับซ้อน เราต้องเจอกับมิติต่างๆมากมาย เพียงแต่ว่าในบางเวลาบางโอกาส ในบางมุมมองนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มมองสิ่งที่อยู่ข้างๆตัวเรา ซึ่งเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ ด้วยดวงตาใหม่ ด้วยมุมมองใหม่ เราอาจจะเห็นคุณค่าความหมาย เห็นสิ่งที่มันงดงามอยู่ในสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่ แล้วเราสื่อสารสิ่งนี้ออกไปนะครับ จึงการเป็นการออกแบบในวันนี้ เพราะฉะนั้น กิจกรรมในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใน 3 วันนี้เลยเนี่ยนะครับ เรา หนึ่งก็คือว่าเราอยากจะ แน่นอนนะครับ อยากจะชวนพวกเรา มาพักใจกัน มามีเวลาใคร่ครวญทบทวนนะครับ สิ่งที่เราทำดูความมุ่งมั่นของเราลึกๆนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ มาเจอมิตรภาพเพื่อนฝูงดีๆนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย อาจจะมี มุมมองบางเรื่องหรือกระบวนการบางอย่างที่จะพาเรานะครับ เข้าไปสู่การคิดทบทวนเพื่อการเติบโตข้างในนะครับ อันที่3ก็คือแน่นอนเราอาจจะได้มีโอกาสประสบพบเจอนะครับ คนที่อยู่ในคอเดียวกัน คนที่มีความสนใจ ร่วมกัน เราก็สร้างมิตรภาพสร้างเครือข่ายในการทำงานยึดโยงซึ่งกันและกัน ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะเติมเต็มในเวทีของเรานะครับ
หากถามทุกๆคนนะครับ ถามใจของเราแต่ละคนว่าการเดินทาง มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ เรามุ่งหวัง เราคาดหวังหรือเราต้องการอะไรบ้าง ขอให้ พี่ๆน้องๆออกเดินไปหา ภาพที่แทนความคาดหวังของเราที่อยู่ตรงหน้าครับ เราจะแบ่งปันเรื่องราวว่าทำไมเราถึงเลือกรูปนี้นะครับ มันมีความ มุ่งมา่น มันมีความหวังอะไรที่เราเดินทางมาที่นี่ ถ้าต้องเขียนออกมาเพียงหนึ่งคำหรือหนึ่งประโยค ของความคาดหวังที่เรามาครั้งนี้ครับ ความตั้งใจหรือความหวังของเราเนี่ย เราอยากเขียนคำว่าอะไรหรือประโยคว่าอะไร
ทุกคนคงจะได้เคยได้ยินว่าภาพไม่อาจมองได้ด้วยตาแต่ต้องดูด้วยใจนะครับ เพราะฉะนั้นภาพพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนสื่อออกมาจากความในใจนะครับ
ชีวิตเรียนรู้ เปิดตาเปิดใจ ผ่อนคลาย มุ่งมั่นตั้งใจทำได้ เปิดโลกใบใหม่ เปิดสมอง ทำอย่างสร้างสรรค์
ดั่งตะวันที่ทอแสง แม้นร้อนแรงสักปานไหน ร่มเงาไม้ยังบังใบ แผ่กิ่งไปสู่ผู้คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราจะได้สวมวิญญาณจากคนเนี่ยนะคะ เราจะได้กลายเป็นกล้องนะคะ จับคู่กันเรียบร้อย คนหนึงก็จะเป็นกล้องนะคะ อีกคนหนึ่ง ก็จะเป็นคนถ่ายค่ะ วิธีการค่ะ ที่เราจะถ่ายรูปก็คือกล้องก็จะมีชัตเตอร์ใช่ไหมคะ ชัตเตอร์กดปิดเปิดภาพ ทีนี้ถ้ายังไม่กดชัตเตอร์ กล้องก็จะยังแบบปิดอยู่ใช่ไหมคะ ก็คนที่เป็นกล้องนะคะ ก็จะหลับตา ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ที่เพื่อนเนี่ยเขาได้พาเราไปนะคะ ค่อยๆเคลื่อนกล้องนะคะ ไป คนถ่ายเนี่ยเราอยากที่จะให้เขาไปมองเห็นอะไรนะคะ ไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ไปมองเห็นภาพสวยๆอะไรเนี่ยก็พาเขาไปที่นั่นค่ะ พร้อมแล้วไปถึงภาพที่ต้องการ กดชัตเตอร์ค่ะ ชัตเตอร์คือบริเวณติ่งหูนะคะ นวัตกรรมใหม่ ดึงติ่งหูทีนึงค่ะ ตึ้งเบาๆนะคะ สักพักให้เพื่อนเนี่ยเขาได้อยู่กับประสบการณ์นั้นนะคะ ได้อยู่กับภาพภาพนั้นที่เราอยากจะให้เขาได้มองเห็นสักครู่หนึ่งค่ะ กล้องนี้ใช้การประมวลผลนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วสัก1 นาทีอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เอามือแตะที่บ่าเพื่อนนะคะ เพื่อบอกว่าโอเคนะคะ ชัตเตอร์ก็จะปิดนะคะ ก็จะหลับตาลงเหมือน พาเพื่อนเราไปถ่ายภาพภาพใหม่ค่ะ ที่เราอยากจะนำเสนอให้เขาได้ดูนะคะ
ก็อยากให้แบ่งปันเพิ่มเติมนะครับ ว่ากิจกรรมที่ทำเมื่อสักครู่เนี่ยมันทำให้เราพบอะไรใหม่ยังไงบ้าง นะครับ
คือมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีอะไรในหัวเนี่ยแล้วเราปล่อยให้ใจเราเดินไปเรื่อยๆไปกับอุปกรณ์คู่กายเราเนี่ยมันจะทำให้เราได้ความสุขอีกแบบหนึ่งอะฮะ
มุมมองเดียวกันเนี่ยวิธีการต่างกัน คุณค่าและความหมายที่ออกมามันก็ต่างกัน
คนที่ผลิตสื่อก็คือคนที่พาไป ดังนั้นถ้าเราพาเขาไปดูสิ่งที่สร้างสรรค์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกประทับใจ อยู่ที่เราว่าจะพาเขาไปอย่างไร ดังนั้นอิทธิพลของสื่อเนี่ยจึงมีมากในสังคมไทย
ถ้าเปรียบกล้องเป็นคนดูค่ะเป็นผู้ชม เราคิดว่าในฐานะที่เราเป็นสื่อค่ะ เราก็จะระมัดระวังนำเสนอเนื้อหาหรือเรื่องราวดีๆแม้กระทั่งภาพที่สวยงาม ภาพที่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับผู้ชมของเราค่ะ
ขอให้ค่อยๆออกเดินพร้อมกับรับรู้ แต่ละก้าวแต่ละจังหวะในการเดินของเราครับ เราได้ทบทวนถึงความคาดหวัง ในการที่เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้ 3 วันที่เราพาตัวเองมาเพื่อพร้อมจะเรียนรู้ และได้บางอย่างกลับไป มีอะไรที่มีความหมายสำหรับเรา แล้วปัจจุบันนี้เราอยู่จุดไหน เดี๋ยวจะให้พับครึ่งทั้งสองทาง ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เพื่อแบ่งกระดาษเป็น4ส่วนครับ
ช่องซ้ายบนนะครับเป็นภาพปัจจุบันของเรานะครับ
ขวาบนภาพตัวเราณจุดที่ไปถึงความฝันที่ไม่มีขีดจำกัด ค่อยๆถ่ายทอดอุปสรรค ลงบนช่องซ้ายล่างครับ มันมีความเป็นไปได้อะไร ที่ภาพฝันของเราและอุปสรรคที่เรากำลังเผชิญ จะมาหลอมรวมอยู่ด้วยกันในภาพที่4อยากให้เปิดโอกาสที่เสียงของเขา จะเข้ามาสู่การรับรู้ของเราอย่างเต็มที่ เปิดโอกาสให้เพื่อนเราครับ ได้แลกเปลี่ยนมุมมองที่หลากหลายเพิ่มขึ้น
ท่านวิทยากรผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ก็เป็นพี่เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นน้องนะ เนื่องจากว่าทั้ง 5 คนนี้ค่ะไม่ได้มาจากทางสายเรียนมาทางสายสื่อนิเทศศาสตร์เลย แต่ว่าทุกคนกลับมีเรื่องอยากเล่าอยากสื่อสารนะคะ อยากจะให้แต่ละท่านเล่าให้ฟังว่า อยู่ดีๆก็มีเรื่องมาเล่ามาเขียน หรือมาทำหนังสือมาทำสื่อเนี่ยแต่ต้นได้ยังไง
ใช้วิธีการเดินทางแบบสมัยก่อนที่เทคโนโลยีไม่ขนาดนี้แล้วลองไปดูซิว่ารู้สึกยังไง อันนี้มันทำให้เราได้สัมผัสกับมันจริง ๆ แล้วก็เลือกที่จะเล่าตามความเป็นจริงอะครับว่าถ้าไปแล้วมันไม่สนุก มันไม่น่าตื่นตา มันไม่ได้รู้สึกแบบที่คนทั่วไปพูดกันเนี่ย เราก็จะเล่าออกมาแบบนั้น แต่เราก็ต้องมีเหตุผลประกอบว่า เพราะอะไรเราถึงรู้สึกแบบนั้นเนี่ยครับ
สมมุติว่าไปทัชมาฮาลใช่ไหมครับที่อินเดียเราจะไปถ่าย ทัชมาฮาลแบบสวยงามเลยนะความรู้สึกมันขัดแย้งกับตัวเองมาก จนกลายเป็นว่าเพราะว่าสิ่งที่เราไปเห็นมาคือทัชมาฮาลก็ไม่ได้สวยงามขนาดนั้น หนึ่งนะครับสองก็คือแม่งขยะเต็มเลย <laughs> รอบๆก็ขยะเต็มน้ำก็เน่าอะไรก็แบบอะไรวะขี้อีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห กินอบอวนแบบพูดไปก็สูดกลิ่นขี้ไปก็แบบ คือรู้เลยว่าเฮ้ยเราเล่าไม่ได้แน่ถ้าเกิดเล่าอย่างนั้นอ่ะมันทำได้แค่เพียงว่าประคองตัวเองให้ไหลไปในการเดินทาง
เสน่ห์ของหนังพาไปคืออะไร แน่นอนว่าคือการ เดินเรื่องแบบ ง่ายๆ เสน่ห์คือการตั้งคำถาม กับสิ่งที่เห็นรอบๆตัว เช่นเดียวกันนะครับพวกคุณก็ตามเนี่ยที่อยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งแรกๆที่ต้องนั่งคือ คุณจะเล่าเรื่องยังไงให้มันมีเสน่ห์และแตกต่าง อันนี้คือหัวใจ
เวลาเราไปเห็นสิ่งนี้ แล้วเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับสิ่งนั้น นี่ กับอีกสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าไอ้นี่มันเป็นความ ตื่นเต้นของตัวเองอ่ะก็คือ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย รู้สึกกับไอ้สิ่งนี้จังเลย เพราะว่ามันได้เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่เราเคยเห็นทั้งที่เราเคยรู้มาทั้งหมดเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
การเป็นนักสื่อสารที่ดีเนี่ยอย่าติดกับดักของความจริงนะครับ ควรจะสงสัยและตั้งคำถามตลอดเวลา แล้วโดยเฉพาะตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองเขียนด้วยว่ามันจริงหรือเปล่าว่าเขียนมาตั้ง3หน้าแล้ว เพราะความจริงมันเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลานะครับ
แต่ละท่านเนี่ยจะมีวิธีที่เลือกมุมมอง ใหม่ๆ หรือน่าสนใจ หรือ คลาสสิกขึ้นมาได้ไงเนาะ
โชคดีที่เข้าไปแล้วได้ทำไม่ใช่เป็นนักข่าวรายวัน คือเป็น magazine รายเดือนเนี่ยมันให้โอกาสในการที่เราต้องแบบกรอบมันจะกว้างขึ้น พื้นที่ในการที่จะเลือกว่าเราไปเอาข้อมูลมาจากไหน มีเวลาคิดในการเขียน เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้งานออกมาอีกแบบหนึ่งแต่วิทยุนี่แบบอีกโลกหนึ่งเลยอะแล้วพอวิทยุแบบทุกวันนี่มันเป็นงานอีกโลกหนึ่ง
คุณจะเล่าเรื่องอะไรเนี่ย อันนี้นี่คืออะไร คุณจะเล่าเรื่องขวดพลาสติกได้ไหม คุณจะเล่าเรื่องกำเนิดของน้ำได้ไหม คุณจะเล่าเรื่อง มือได้ไหม ต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะสามารถจะเปิดมุมมองใหม่ๆได้เราต้องมีความรู้เรื่องนั้นพอสมควรแล้ว
ไม่ละล่ำละลักเล่าทั้งหมดนะครับไม่โลภเพราะว่าเคยบ่อยมากทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เพราะว่าเวลาเราไปเราจะรู้เยอะไปหมดเลยแล้วอยากเล่าไปซะทุกเรื่องแล้วบทเรียนที่ได้ก็คือพอเราเล่าหลายๆเรื่องแล้วมันไม่มีเรื่องไหนโดดเด่นสักเรื่องเลยอย่างเงี้ยครับเราอาจจะจำเป็นต้องตัดเรื่องบางเรื่องทิ้งแล้วก็ชูแค่บางเรื่องขึ้นมาเพื่อให้เรื่องนั้นมันกระทบใจคนที่สุดแล้วก็ตัดจบไปเลย
ผมคิดว่าแนะนำว่ากลับไปค้นหาตัวเอง ดูว่าธรรมชาติตัวเองมันคืออะไร แล้วมันเหมาะกับการทำงานสื่อแบบไหน แล้วก็ลองเลือกดูนะครับว่าข้อมูลแบบไหนมันจะแมทช์กับวิธีการทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างพี่จอบเนี่ยชัดเจนคำหนึ่งเลยคือ ถ้าอะไรมันเป็นสิ่งที่สื่อต้องทำก็ต้องทำคือไม่ต้องไปติดด้วยว่าภาระหน้าที่ตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น คือเราสามารถรับผิดชอบได้เราทำไปเลยถ้ามันเป็นประโยชน์รวม
สำหรับใครที่มีประเด็นในใจที่อยากจะสื่อสารนะครับ อยากจะลองเอามา ลองทำดูว่าเราจะมี วิธีการยังไงที่จะสื่อสารเรื่องนี้ให้ ทุกๆคนในที่นี้สามารถสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อมันคืออะไร นะครับ ก็ อยากให้เชิญชวนให้ลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียนชื่อเรื่องของเราเนี่ยลงบนกระดาษนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีช่วงที่ นำเสนออีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เราต้องการนำเสนอเนี่ยคืออะไร เผื่อว่าจะมีใครในกลุ่มเนี่ย สนใจเรื่องเดียวกันกับเราคล้ายๆกันกับเรานะครับ แล้วก็เข้ามาจอยกัน เข้ามาช่วยกัน คิดสร้างสรรค์นะครับ ช่วยกันเป็นดวงตา ในการช่วยกันมอง แล้วก็ช่วยกันออกแบบการสื่อสาร
สยามพาณิชย์เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะช่วยให้คนเนี่ยทำมาหากินอยู่ในท้องถิ่นตัวเองได้ โดยมีช่องทางในลักษณะที่เราเรียกว่าสื่อโฆษณา ซึ่งตรงนี้ผมทำสำเร็จกับท้องถิ่นของผมในระดับหนึ่งแล้ว ก็คือแม่กลองพาณิชย์
เรามองว่าชุมชน มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็อยากนำเสนอ แล้วก็อยากจะพาไปสำรวจในมิติต่างๆในชุมชน
เราก็ต้อนรับคนมีไฟทุกคนนะคะ ที่จะมาช่วยจุดไฟความฝันให้เด็กตาบอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หัวใจสำคัญคืออยากให้
มันมาจากทุกคนมีส่วนร่วม
ทุกคนเนี่ย ใช่ ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วเราสามารถสื่อสิ่งที่เราต้องการสื่อให้ไปสัมผัสใจของคนอื่นได้ อันที่สองก็คือจะนำเสนออย่างไร เพื่อที่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะได้นำเสนอกับกลุ่มเลย หน้าที่นี้เหมือนเราก็จะ ไม่ว่าใครจะมีประสบการณ์หรือทำอะไรมามากมายเราก็จะ เก็บมันไว้นะครับ เราก็ไม่ได้ทิ้ง แต่ว่าเราจะใช้หัวใจใหม่เนี่ย ในการรับฟังเพื่อน มองเรื่องราวของเขา แล้วก็เติมเต็มกันและกันนะครับ
ประเด็นบ้านปลาเนี่ยมันมาจากว่า คุยกันเนาะว่าจะเอาประเด็นไหนที่แบบว่าเอ้ยมันน่าสนใจ ไอ้เหมาที่ในใจมาจากบ้านแล้ว <laughs> ว่าเราอยากถ้าอยากจะทำประเด็นหนึ่งสักประเด็นเนี่ยเราสนใจประเด็นบ้านปลา แล้วก็มาคุยในวงปุ๊บพี่กิ่งก็บอกว่าเฮ้ยบ้านที่บ้านพี่อ่ะทุ่งกระเบนมันก็มีบ้านปลา
วิธีการนำเสนอของเราก็คือเราจะทำเป็นวีดีทัศน์อะค่ะเป็นเหมือนรายการสารคดีอะค่ะ เพื่อที่จะนำทุกท่านไปรู้เรื่องราวค่ะ ก็คือมันจะมีในมิติของเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต และก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเข้ามาด้วยนะคะ เราจะใช้แผนที่ทำมือค่ะ เหมือนใช้สื่อเพื่อนำเสนอสื่ออีกทีนึง ก็คือเป็นรายการสำรวจชุมชนนะคะ โดยใช้แผนที่ทำมือเหมือนตัวพิธีกรรายการเนี่ย เราจะได้แผนที่ทำมือมาแผนที่หนึ่งแล้วก็เราก็จะให้เหมือนพิธีกรเนี้ยไปตามจุดต่างๆของชุมชน เพื่อที่จะได้เรียนรู้มิติต่างๆของชุมชนนะคะ
ทำไมถึงชื่อสำรวจชุมชนแล้วจุดเริ่มสตาร์ทด้วยบ้านปลาเนี่ยครับ
เหมือนโมเดลที่เรายกมาคือเหมือนเป็นหมู่บ้านชาวประมงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนวิถีชีวิตเขาก็จะผูกพันอยู่กับการหาปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยก บ้านปลาขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปสู่จุดต่างๆของชุมชนนะคะ
ถ้าคนที่ทำกับชุมชนเนี่ยผมว่าตัวเนี้ย น่าสนใจแล้วลองเอาไปศึกษาดูครับ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
วันนี้จึงเป็นวันที่เราจะเปิดพื้นที่ให้กับคนทุกภาคส่วนนะคะที่มาร่วมกัน สร้างความเป็นหนึ่งเดียวนะให้กับสื่อสาธารณะของเรา
สื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือ Media for Change เนี่ยก็ต้องตีโจทย์คำว่า change ที่ไทย PBS อยากเห็นเนี่ย change อะไรครับนั้นการ change ที่เมื่อกี้กลุ่มที่แล้วที่เราฟังมาแล้วคือการ change ที่ระดับชุมชนเลยนั้นปัจจุบันเนี่ยไทย PBS คือ one way หมายถึงว่าบอกว่าชาวบ้านบอกข่าวให้ชาวบ้านอย่างเดียวแต่ไทย PBS ไม่มีกระบวนการที่จะเอาข่าวจากชาวบ้านเนี่ยจากเครือข่ายต่างขึ้นมา
เรามีประเด็นอะไรเนี่ยที่จะขับเคลื่อนในพื้นที่บ้าง ก็มีตัวอย่างสำคัญสำคัญเยอะเหมือนกันนะคะ
ทำยังไงให้เรื่องราวเหล่านี้มันถูกถ่ายทอดออกไป ช่องทางสื่อสารช่องทางไหน จังหวัดสามารถสื่อได้มันไม่ชัดนะมันเป็นเส้นประอยู่นะ พื้นที่ตำบลก็สามารถสื่อสารได้ไปกลับเห็นไหมฮะตัวประเด็นงานเองก็สามารถสื่อสารได้ ใครล่ะจะมา connect กับเรา
สิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องของ partnership นะครับ ก็คือไทย PBS สยามพาณิชย์ แล้วก็เครือข่ายธุรกิจชุมชนจังหวัด คราวนี้จุดสำคัญที่ว่าเราเชื่อมกับไทย PBS ตรงไหน โดยปกติแล้ว ผมมองว่าถ้าสิ่งที่ทำอยู่คือใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่เนี่ย การที่จะไปเชื่อมกับไทย PBS เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเชื่อมที่ทีวี เราอาจจะไม่ต้องเชื่อมที่เรดิโอหรือวิทยุ แต่เชื่อมที่โซเชียลโดยตรงก็ได้ เพราะว่าไทย PBS ใช้สื่อด้านอินเทอร์เน็ตด้วย
สิ่งที่เราต้องการสื่อคืออะไร แล้วก็ทำไมถึงเลือกรูปแบบการนำเสนอแบบนี้แล้วกันนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นไทย PBS ที่เป็นสื่อของประชาชน เรามี ช่องทางที่จะให้ทุกคนได้นำเสนอคอนเทนต์ร่วมกันครับ
ใครเคยไปเที่ยวหาดทรายบ้างคะ แหน่ยกมือกันเต็มเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยฝนอยากจะขอให้ ได้ แบ่งปันเรื่องราวความสุข ความทรงจำที่เราเคยมีร่วมกับหาด
บางแสนเป็นความทรงจำตั้งแต่สมัยเด็กๆค่ะ มีความสุขกับครอบครัว ไปเที่ยวไปนอนพักบังกะโล เล่นน้ำไปทานอาหารกันริมหาด
แต่ก่อนเนี่ยหนูเนี่ยเป็นคนขาวพอไปตาชัยปุ๊บเนี่ยเท่านี้เลยเป็นอย่างเงี้ยเลยแบบ <laughs> อยู่นะ
คนอีสานมีกับหาดทรายแม้ไม่ใช่ทะเล แต่เป็นทรายที่แบบทุกคนเด็กผู้ใหญ่มีความสุขมากเลยค่ะ หาดคูเดือค่ะ ต้องไปนะคะ
แล้วหาดสงขลาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถึงได้ทำให้มีกลุ่มพวกเราขึ้นมา
การที่รัฐเอาโครงสร้างแข็งรูปแบบต่างๆ ทั้งกระสอบทรายกองหิน ไปวางบนหาดทำให้ระบบนิเวศของชายหาดเนี่ยเปลี่ยนแปลง ด้วยความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกว่าชายหาดเนี่ยมันคือพื้นที่ที่ทำให้เรามีความสุขมาก พอมันหายไปอ่ะเรารู้สึกเศร้าใจมาก แล้วเรารู้สึกว่า มันต้องทำอะไรบางอย่าง
สำหรับ Beat for Life เนาะก็เดินทางกันมา 3 ปีก็กำลังจะขึ้นปีที่ 4 ละ เดี๋ยวคุยจะขอนำทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่วงกระบวนการทำงานของเรา
เข้าไปจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น แล้วนำความคิดเห็นนั้นอะมาเข้าสู่กระบวนการยกร่าง ซึ่งก็คือ Beat for Life ร่วมกัน จัดหมวดหมู่จัดความคิดเห็นนั้น แล้วนำร่างเนี่ย เข้าไปปรึกษากับผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ ก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญทางวิศวกรรมนิติ หรือว่าภาคประชาชนเนี่ยค่ะ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นธรรมนูญเยาวชน อนุรักษ์หาดสมิหลาอย่างยั่งยืน
การที่เราได้ติดตามมาเนี่ยก็ 6 เดือนกว่าๆแล้วเนาะก็ได้เยาวชนพลเมืองสงขลาเรามากว่า 70 ชีวิต ที่มาร่วมติดตามสภาพหาดกับเรา จนทำให้เขาเนี่ยรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงว่าในแต่ละเดือนเนี่ยหาดของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง มีประชากรมาใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยยังไงบ้างค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปทักแชททาง inbox ของพวกเราได้ในเพจ Beat for Life แล้วก็ตอนนี้อยากให้ทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือหยิบโทรศัพท์มือถือฮะแล้วก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า Beat for Life แล้วก็ช่วยกดไลค์เพื่อติดตามการทำงานของพวกเราด้วยครับ
ทำไมเราถึง เลือกนำเสนอผ่านวิธีการนี้
เราเป็นผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆอ่ะเราน่าจะ ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีกว่าการที่มานั่งวาดเป็นภาพ ถ้าเราเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาจะรับรู้ด้วยสีหน้าแววตาน้ำเสียง หรือว่า แม้กระทั่งตัวเราเรายังรับรู้ได้จากจังหวะที่มันเต้นของหัวใจเวลาเราเล่าอ่ะเราคิดว่าถ้าเราเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยเพื่อนก็จะรู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกแบบนี้ฮะ
ความรู้สึกของคนทำงาน ความรู้สึกของคนที่ได้ รับรู้ พลังใจของพวกเราเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นขุมกำลังอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่ ถ้าเราทำงานเชิงความรู้สึกไปด้วยสื่อสาร เชิงความรู้สึกไปด้วยเนี่ย มัน ผมรู้สึกว่าคนมัน สัมผัสได้เนาะ
เป็นส่วนร่วมกับพวกเราให้โอกาสคนตาบอดเนี่ยพวกเราที่ตาบอดได้มีอาชีพได้ โดยติดตามเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ
Facebook IG Instagram Twitter ค่ะ
ทุกคนสามารถให้โอกาสพวกเราที่ตาบอดได้นะคะ โดยเข้ามาที่ www.natbod.com ค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไมเราถึงเลือกรูปแบบนี้นะฮะเชิญนะครับ
การที่เราจะสื่อสารเนี่ยเราควรโฟกัสเลือกแค่ประเด็นเดียว เราก็เลยเลือกว่าเราก็มาลงไอเดียกัน มันก็มีไอเดียเยอะแยะจนสุดท้ายเราเลือกว่าทุกคนเห็นว่าเรื่องอาชีพคนตาบอดเนี่ยเป็นคนคิดว่าคนตาบอดทำอะไรได้แค่ไม่กี่อย่าง จริง ๆ เขาเป็นทนายได้นะ มีตาบอดที่เป็นทนาย มีตาบอดที่เป็นโปรแกรมเมอร์ หรือเขาทำได้อีกตั้งหลายอย่างอะ
ในการเริ่มต้นก็จะเห็นว่าเราจะใช้คนเปิดเรื่องอะค่ะเป็นการตั้งคำถาม แล้วเราก็คือจะให้ผู้ชมอะค่ะค้นหาคำตอบไปกับการดำเนินรายการของเรา
ลองเปลี่ยนเอาความสนุกลงไปสู่วิชาการนะครับ แล้วลงไปสู่ชาวบ้าน ผมว่ามันจะสื่อสารได้ ถึงมากกว่าขอบคุณครับ
หัวข้อนี้นะคะ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน การเปลี่ยนความคิดของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือสิ่งที่ตามมาก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้มันดีขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะบอกว่า ภาพรวมการเปลี่ยนความคิดมันมีอะไรบ้าง คือถ้าเปลี่ยนแล้วแน่นอนว่ามันเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทรัพยากรที่ทั่วโลกต้องการ หรือเมืองไทยต้องการก็คือทรัพยากรคนดี ขอบคุณค่ะ
เหมือนพูดบรรยายเนาะพูดบรรยายให้กลุ่มฟัง อันเนี้ยมีที่มาที่ไปยังไงไหมครับ ในกลุ่มที่แบบคุยกัน
รูปแบบนี้จะใช้เวลาน้อยที่สุดในการ
อ่าอ่า
พูดถึงประเด็นทั้งหมดครับ
อ่าฮะ
ถ้าเราจะเกิดให้ความเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็คือเปลี่ยนจากตัวเราอันดับแรกในความคิดของเราจากภายในของเราให้เป็นในด้านเชิงบวก และเราก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเราและสังคม
พร้อมครับ ไปเลยครับ
ทุกวันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบไหน
สาวออฟฟิศ
หนุ่มแรงงาน เกษตรเงินกู้
แล้วตัวคุณล่ะ จบค่ะ
ยิ่งมีเฟซมีไลน์เนี่ย คุณก็สนใจแต่ด้านอื่นๆเนี่ยแล้วใจของคุณเองเนี่ยคุณได้ถามบ้างไหมใช่ไหมครับเสียงหัวใจของคุณคุณได้ยินบ้างหรือเปล่านะครับเสียงหัวใจเป็นเสียงที่แผ่วเบานะครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจหรือว่าเราไม่นิ่งพอเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะอาจจะเป็น บางครั้งเนี่ยนะครับเสียงเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นเสียงพูดเป็นเดซิเบลก็ได้นะฮะอาจจะเป็นตัวอักษรนะครับซึ่งบางครั้งตัวอักษรเนี่ยก็เป็นเสียงที่มันมากระตุ้นความรู้สึกของเราอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ
พร้อมนะคะ
ทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า บิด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  ลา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 
คำว่าเมือง เราก็จะมีภาคประชาชน ภาครัฐ และภาคธุรกิจเป็นหลัก ซึ่งในที่นี้เราก็จะเน้นไปที่ภาคประชาชน หรือพวกเรานี่แหละ ที่เราเป็นภาคประชาสังคมที่ขับเคลื่อนเมือง เพราะฉะนั้น เราก็อยากสนับสนุนแนวคิดการกระจายอำนาจ โดยมีหลักว่าให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนแก้ปัญหาด้วยมือของเขาเอง
การใช้เกษตรอินทรีย์นะคะใน การอยู่ดำรงชีพในชีวิตประจำวันของเราตรงนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือคนที่ทำเราจะได้ทั้งความสุข เนื่องจากเราใช้เกษตรอินทรีย์ เราไม่ได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายแน่นอน และสุขภาพของเราก็จะแข็งแรง
จริงๆแล้วเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในกลุ่มระหว่างการเดินทางที่คิดร่วมกันว่า ถ้าเกิดเมืองเกิดเกษตรจะตายจากชีวิตเราไปหรือเปล่า แล้วก็คงจะเป็นคำถามลึกๆในใจของพี่ๆแต่ละคนว่า การที่เราจะ ทำให้เมืองมีจิตสำนึก หรือทุกอย่างที่กำลังจะขับเคลื่อนกันไปร่วมกันเนี่ยครับไอ้สมดุลที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะจัดหาสมดุลหรือเรามองอยู่เฉพาะเป้าหมายที่เราอยากจะเดินไป เกษตรเกิดเมืองไม่เกิด เกษตรตายเมืองตาย หรืออะไรกันแน่ที่เราอยากจะยืนกับมันครับผม
ก็เหมือนมาช่วยๆกันเหมือนคนอื่นก็ได้แสดงความคิดเห็น ที่จะช่วยกันแก้ปัญหาค่ะคิดว่าทุกคนก็ได้อะไรในสิ่งที่ตัวเองแบบคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ต้องไปจำกัดความว่าเราได้เหมือนกันหรือเราได้อะไรทุกคนแบบ ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าทุกคนน่ะได้ไปแต่ว่าไม่ต้องไปจำกัดว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกระบวนการที่ ทำให้เรา ได้ตระหนักถึงการใช้สื่อแล้วก็การเอาสื่อนำไปใช้เนี่ยจะต้องใช้ยังไงแต่ว่าไม่ได้บอกถึงวิธีการว่าต้องผลิตยังไง อันนี้คือผมเข้าใจมาตั้งแต่แรกแต่ว่า ถามว่าแล้วทำไมมาก็ เรามีความรู้สึกว่า มันต้องมีแง่มุมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ นำสื่อไปใช้โดยที่ สร้างพลังได้
ได้รู้สึกว่าเอ้ยฉันก็เกิดดวงตาใหม่เหมือนกันว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราแล้วก็ทีมกระบวนการกับทีมโครงการเนี่ยค่ะได้ออกแบบ กระบวนการมาอย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ได้ในเวิร์กช็อปครั้งนี้รู้สึกว่า มันแบบเหมือนโยนหินลงน้ำแล้วมันก็ เกิดเป็นวงน้ำที่สะท้อนออกไปไกลมากเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ลองทบทวนภาพในใจเรานะคะ ซึ่งมันอาจจะประทับอยู่หรืออาจจะกลับขึ้นมาประทับอีกครั้งหนึ่งว่า ตลอด2 วันครึ่งที่ผ่านมา เราได้เก็บเกี่ยวอะไร ที่อาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง
อืม
ตรงนี้ไว้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่
ค้นเจอใหม่ๆ
ค้นเจอใหม่ๆ
อืม
ดวงตาใหม่ มิตรภาพใหม่ เพื่อนใหม่ นะคะ แต่ความสำคัญมากกว่านั้นคือการร่ำลาค่ะ
ขอให้ได้บอกกล่าวไม่ว่าด้วยภาษากายหรือด้วยภาษาพูดก็ตามนะครับ
มีใครที่เรายังไม่ได้เจอนะครับ อยากจะเข้าไปเจอไปล่ำลานะครับ เชิญเข้าไปหากันเลยนะครับ